สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้มีอะไรมาฝากกันบ้างนะครับ ข่าวแรกนะครับ Smartphone Samsung นั่นเองนะครับผมตัวล่าสุดอย่าง Galaxy S21 Series นะครับ ข่าวก็คือได้รับ Security Patch Update เรียบร้อยแล้วในเดือนของเดือนล่าสุดนี้เองเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็อันนี้ต้นเดือนเนาะ Patch Update มาแล้วนะครับ ตัวนี้คือเป็นข่าวของ ตัว Galaxy S21 ที่เป็น flagship ที่ฮ่องกงนะครับ นะตอนนี้ได้ Flash เรียบร้อยแล้วนะครับ อัปเดตเป็นตัวล่าสุดซึ่งมีขนาด 306 เมกนั่นเองนะครับผม ในประเทศไทยเองเชื่อว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครที่ถือเครื่องอยู่ลองกด อัปเดตดูนะครับว่ามีหรือยัง แต่ถ้ายังไม่มีก็คาดว่าเร็วๆนี้เพราะว่าฮ่องกงได้แล้วก็ใกล้บ้านเราเหลือเกินนะครับ เร็วๆนี้ได้ใช้กันอย่างแน่นอนนะครับ อีกข่าวหนึ่งครับสำหรับ Samsung Galaxy Flip นะครับ Z Flip หรือ Z Flip นะครับ ตัวนี้คือหน้าจอแตกละเอียด แต่ว่ามียูทูบเบอร์รายหนึ่งนะครับเขาเอาตัวเครื่องเนี่ยที่หน้าจอแตกละเอียดเลยนะครับ ตัวเครื่องแตกละเอียดนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ ทำให้ ทุกอย่างกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เรียกว่า มันก็ดูสวยงามแต่ก็แอบบอบบางไปนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ใช้งานเจ้าตัว Galaxy Z Flip นะครับ เป็นรุ่นที่ เขาเรียกว่าพับได้นั่นเองนะครับ พับหน้าจอได้แล้วก็ทัชสกรีนได้ทั้ง2หน้าจอ ซึ่ง เป็นรุ่นหนึ่งที่ภูมิใจเสนอมากเพราะมีความสวยงามนะครับ พกพาสะดวกนะครับ แล้วก็เหมาะกับบรรดา ผู้หญิงนะครับ ท่านผู้หญิงทั้งหลายนะครับ ที่ใช้งานรวมถึงจริงๆผู้ชายก็มีนะ เพราะก็มีสิ่งให้เลือก งานนี้ ตัว อะไหล่นะครับ อันนี้ไม่ได้ตีเป็นราคาไทยมาเนาะก็เป็นราคา charging port นะครับ ตัวพอร์ตที่สำหรับชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 27 เหรียญดอลลาร์นะครับ สหรัฐเนาะแล้วก็ตัว back panel นะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ 84 เหรียญนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 895 เหรียญนะครับ แล้วก็บอก postage เนี่ยอยู่ที่ 27 เหรียญเช่นเดียวกันนะ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่อ๋อโทษทีมัน ดอลลาร์ออสเตรเลียเนาะ อันนี้คือถ้าเป็นดอลลาร์ทั้งหมดนะครับ total ทั้งหมดเขารวมมาให้นะครับ 760 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ โอเคก็ถือว่า เรียกว่าแพงไหมล่ะ ก็แน่นอนครับ ค่าซ่อมก็พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากมันเสียหายเยอะซะขนาดนี้ แม้ว่าตัวเมนบอร์ดข้างในนะครับ จะไม่ได้เป็นอะไรก็ เรื่องค่าซ่อมเครื่องค่าอะไรนะครับ กับรุ่นใหญ่ๆที่ราคาออกมาแน่นอนว่าแรงนะครับ ค่าซ่อมก็ต้องแรงตามไปด้วยนะครับ ใครที่ ใช้งานนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องค่าซ่อมถ้ามีเรื่องของประกันที่เขาเรียกว่า เพิ่มเติมเนี้ยควรจะซื้อไว้ผมว่าลงทุนเอาไว้เนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับ กับการที่เราเสี่ยงกับการเสียแล้วก็เจอค่าอะไหล่สัก น่าจะประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับคูณ 30 เข้าไปก็ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ลอง ชั่งใจดูนะครับสำหรับใครที่ใช้รุ่นใหม่อย่าง Galaxy Z Flip นะครับรวมถึงรุ่นใหม่ๆด้วยถ้ามีประกันจอแตกนะครับที่เขาให้ใช้ฟรีหรือว่ามีการใช้เพิ่มเติมอย่างครับซื้อเพิ่มเติมก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ถัดไปนะครับข่าวของหัวเว่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของอัปเดตเฟิร์มแวร์เช่นเดียวกันครับ อัปเดตตัว patch นะครับ Emotion UI ใน เดือน February หรือกุมภาพันธ์ 2021 เช่นเดียวกันนะครับ งานนี้ก็มี Security Patch ออกมาเนาะก็ไล่เรียงไปนะครับ P30 ก็บนตัว Emotion UI นะครับ EMUI 10.1 นะครับ ก็ได้รับ patch นะครับ เดือน มกราคมไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตัว สำหรับ EMUI นะครับ Emotion UI 11 เนี่ย คาดว่าจะ roll out เร็วๆนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องมากับตัว Security Patch เดือนล่าสุดจากเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง เพราะฉะนั้น P30 ก็ ต้องใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วน ถัดไปอย่าง Huawei Nova 6 นะครับ หรือและ Enjoy 10 นะ ก็จะได้รับตัวอัปเดตนะครับ ซอฟต์แวร์เป็นเดือน ธันวาคมปีที่แล้ว 2020 นะครับ ก็เป็น Security Patch นะครับผม แล้วก็ตัว Nova 7 SE 5G นะครับ ก็ได้รับตัว Security Patch เดือน ธันวาคมเช่นเดียวกันครับ และตัว Huawei Nova 7 นะครับ อันนี้ก็เป็น global เลยนะครับ จะได้รับ EMUI Update เวอร์ชัน11 อัปเดตนะครับ เร็วๆนี้ ก็ใครที่ถือเครื่องอยู่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผมส่วน ตัว Honor มี Honor ด้วยครับ ก็รวมอยู่ในครอบครัวของ Huawei เนาะ Honor นะครับ 30 30 Pro V 30 และ 6 นะครับ อีก 6 รุ่นนะครับ ก็จะได้รับตัว Security Patch เร็วๆนี้นะครับ ในเดือนธันวาในเดือนของ Security Patch เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับผม ส่วนlist อีกอันนึงคือ Huawei Nova 5 5i 5i Pro 5Z นะครับ จะได้รับ Security Patch เดือนมกราคมนะ แล้วก็มี Nova 5T ด้วยนะครับ ก็จะได้รับ Security Patch เดือนมกราคมเช่นเดียวกัน จะเห็นว่ามี Security Patch รวมๆกันอยู่เนาะ มีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ จะรองรับ Security Patch หรือ Patch Update ความปลอดภัยเนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ก็อาจจะมีข้อจำกัดสำหรับบางรุ่นที่ยังได้รับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ หมายถึงSecurity Patch ไม่ใช่ใหม่ล่าสุดอาจจะเป็นเดือน 2 เดือนย้อนหลังนะครับ อย่างเช่นเดือนธันวาคมปีที่แล้ว และเดือนมกราคมปีนี้นะครับ ส่วนรุ่นใหม่ๆก็มีโอกาสที่จะเป็นอัปเดตแพทล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น list อัปเดต patch นะครับ ผมสำหรับหัวเว่ยอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็อีกข่าวหนึ่งสี่สำหรับ patch นะครับ Emotion UI ครับ 11.1 นะครับ จะเปิดให้อัปเดตนะครับ ในเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นเนาะอย่างที่กล่าวไปเมื่อข่าวที่แล้วนะครับ ก็จะมีรุ่นใหม่ๆนะครับ แน่นอนว่าคงมากับตัว P Series นั่นเองนะครับ ล่าสุดก็จะมีตัว Emotion UI เวอร์ชัน11 ติดตัวมาด้วย แล้วก็ 11.1 ก็คาดว่าจะ launch ในเดือนมีนาคมนั่นเอง เปิดให้อัปเดตกัน ดังนั้นก็ไม่แน่ใจว่าตัว Harmony OS นะครับ จะมาพร้อมกับตัวหัวเว่ยรุ่นใหม่ในปีนี้รุ่นแรกเลยหรือเปล่า อันนี้ต้องติดตามชมเพราะว่าในประเทศไทยเองก็มีการทดสอบนะ เปิดให้ผู้ใช้งานที่เป็นแฟนๆนะครับ ทดสอบ Emotion UI ตัว Huawei Smartphone รุ่นใหม่พร้อมกับ OS Harmony แล้วด้วย งานนี้ก็รอติดตามข่าวแล้วกันเนาะมาเรื่อยๆครับ ถัดไปครับ Huawei อีกเช่นเดิมนะครับ Huawei Mate X2 นะครับ มีโปสเตอร์ออกมาแล้ว ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ก็ในโปสเตอร์มีบอกไว้เลยนะครับว่าวันที่ 22 เดือน 2 นะครับ ปี 2021 ก็คือจะเป็นวันที่ launch product ใหม่ คาดว่าตัวนี้น่าจะมาพร้อม P Series ก็ปลายเดือนนี้จะได้รู้กันว่ามีอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ก็แน่นอนว่าMate X นะครับ Series ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่ flip ได้ หมายถึงไม่ใช่ flip ดิ foldable นะครับ ก็คือเหมือนกับพับหน้าจอได้นั่นเองนะครับ พับและก็ขยายหน้าจอได้ทำให้มีการใช้งานที่สะดวกขึ้น เขาว่าจะมีกล้องมาให้นะครับ 4 ตัว ความละเอียด 50 ล้าน 16 ล้าน 12 ล้าน และ 8 ล้านนะครับ รวมถึงตัว Periscope หรือว่าเลนส์ที่เอาไว้ส่งเป็น tele นะครับ telephoto นะครับ ที่เป็นเลนส์ซูมได้นะครับ 10x นะครับ ที่เป็น hybrid zoom เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่นะครับ 4,400 มิลลิแอมป์อนะครับผมต้องมาดูอีกทีว่าเมื่อ Official แล้วจะเป็นอย่างไรราคาค่าตัวจะแพงเหมือนเดิมไหม ผมว่าก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะแต่ก็ต้องลุ้นเหมือนเดิมครับว่า OS เนี่ยมาพร้อมกับ Harmony OS หรือเปล่า อันนี้ผมอยากรู้มากเลยนะครับ ปลายเดือนคงได้เจอกันอย่างแน่นอน ถัดไปครับตัวข่าวของ Stadia บน Android นะครับ คาดว่าจะสามารถมีฟีเจอร์ Voice Chat นะครับ เพราะว่าใน Stadia เองนะครับ ก็เป็นตัวออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมครับ Android สำหรับ Stadia บน Android อ่ะก็ ต้องการใช้ฟีเจอร์ที่เป็น voice chat นะครับ เพื่อใช้เล่นเกม multiplayer ได้อย่างสนุกมากขึ้นนั่นเองนะครับ คาดว่าจะมี อัปเดตแอป เพื่อ เพิ่มฟีเจอร์นี้นะครับ ในเวอร์ชัน 3.2 เร็วๆนี้นะครับ ก็จะเป็นข่าวหนึ่งสำหรับใครที่ใช้ Stadia ซึ่งตอนนี้อย่างที่เรารู้กันก็ ตัวเขาเรียกว่าการ develop เกม in-house เนี่ยก็โดนปิดไปเรียบร้อยก็จะมีเป็น third party อยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้แบบเปิดใช้งานทั่วโลกในประเทศไทยเองก็น่าจะยังไม่ได้มี service ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องรอกันนะครับสำหรับตัว service ดีๆ แต่อาจจะไม่ได้โดนใจทุกคนนะครับ ถัดไปครับผม ข่าวของแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับตะกี้ก็เป็นแอปพลิเคชันนะ อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการแชทนั่นเองครับ Telegram นะครับ ใครที่ใช้งาน Telegram อยู่นะครับ งานนี้ Telegram เขาขึ้นติดชาร์ตนะครับ Worldwide Record นะครับ ดาวน์โหลดสูงที่สุดนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา แหมต้องเรียกว่า Telegram เนี่ยก็เป็นอีกแอปแชทหนึ่งนะครับที่มี Security มากเป็นอันดับต้นๆ แล้วก็มีขนาดเล็กนะครับ ใช้งานได้ง่ายสะดวกและ เชื่อว่าหลายคนก็มีใช้งานอยู่แต่ประเทศไทยเองนะครับ เราใช้งาน LINE กันซะส่วนใหญ่นะครับ จริงๆ Telegram ก็มีผมมีติดใช้งานอยู่บ้างนะครับ ก็แล้วก็มีอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ ที่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็หันมาใช้ Telegram ในการติดต่อสื่อสารกัน เยอะเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเห็นว่า Telegram ก็มีการ ดาวน์โหลดขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่าก็เรื่องเกี่ยวกับการเมืองเนาะก็มีการใช้ Telegram กันค่อนข้างเยอะนะครับ จนเข้าใจว่านะครับในหลาย ๆ ประเทศก็หันมาใช้ Telegram เช่นเดียวกันนะครับทำให้ติดอันดับการดาวน์โหลดสูงสุดเลยนะครับ ก็ถัดไปนะครับอันดับที่2นะครับเป็น TikTok นะครับ อันดับที่ 3 Signal นะครับ อันดับที่ 4 เป็น Facebook นะครับ อันดับที่ 5 เป็น WhatsApp นะครับ ก็จะเห็นว่า แม่ ภาพรวมนะครับของ Telegram ขึ้นเป็นอันดับ 1 ไปแล้วสำหรับ แอปแชทนะครับ แต่ไม่มีไลน์ติดอันดับนะ 10 อันดับแรกไม่มีไลน์เลย ก็จะเป็นการใช้งานที่มันเหมาะกับคนไทยกับคนเอเชียจริงๆนะครับ อันนี้เป็น overall นะครับผม วันนี้ก็ มีข่าวมาฝากเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้มาติดตามรับฟังกันใหม่ใน วันถัดไปแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆ ได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น HappyTechBlog นะครับ Search ได้เลยรวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆ ได้ที่ www.happytechblog.com นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ